สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ปากเพชรนะครับตำบล ปากเพชรอำเภอบางสะพานน้อยนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเข้าเขตประจวบนะครับพี่น้อง
สังฆทานลูก วางให้เขาเลยค่ะไม่ทานหยิบเอาเลยลูกหยิบแล้วค่ะ
ครับก็จะมีนมขนมนมเนยให้เด็กๆนะครับด้านหลังนะครับ
เนี่ยคนนี้คนนึงได้สาม หยิบเลยค่ะให้
จ้าด้วย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้ำเข้ามาเก็บแล้วก็เอา
บอกเขาขออนุญาตวางนะ
ครับก็ ด้านหลังนี้นะครับจะเอา นมนะครับขนมนมเนยนะครับให้เด็กๆนะครับก็พาพี่น้องได้ชมบรรยากาศด้านหลังบ้างนะครับ แจกเด็กนะครับคนแก่ คนชรานะครับ ก็จะมีนมมีขนมแจกนะครับไปเรื่อยๆนะครับ
มาเร็วมาเร็ว
นะครับ จุดไหนนะครับจุดไหนที่ไม่มีเด็กนะครับก็จะได้เอาขนมเอานมนะครับ
ตั้งว่าค่ะเดี๋ยวมีคนมาเก็บน้ำนะคะคุณยาย
วางเลยครับน้ำวางเลย
น้ำเดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับนะครับ
เอาครับ
ตัวเล็กนม
ครับ
มีนมให้นะครับ
น้องครับ
เก็บนมด้วยค่ะ
น้ำเดี๋ยวกันหลังครับ
น้ำเดี๋ยวคันหลังมารับนะครับ
เอาลูกอ่ะนมอ่ะนี่คนนี้ที่ไหนอ่ะ
รถตู้นี้จะแจกนมแจกขนมให้เด็กๆด้านหลังนะครับ
นมให้น้องไปเลยนะครับ
นมให้เด็กเลยนะครับนะน้ำเดี๋ยวมีรถด้านหลังนะครับ หน่วยกู้ชีพตำบลดอนยางนะครับ
ไม่เก็บ
ครับน้ำข้างหลังเลย
เอาแพ็คนั้นให้น้องก็ได้ เอาให้เอาถุงมาถุงมาขอถุง หยิบนมอันนั้นคนพิการ
เอาให้น้องครับ
หยิบนมมาค่ะหยิบนมมา มาแม่มา
น้ำใส่กันหลังเลยครับ
ถุงไม่พอเด็ก
เดี๋ยวแกน้ำแพ็คแกะขวดนึงแกะออกมาเลยครับ
ที่เหลือก็จะมีรถ
หยิบนมมาค่ะ
ด้านหลังมารับนะครับ ก็มีเด็ก คนแก่คนชรานะครับ
แกะแพ็คละขวดเลยครับแกะ
ก็จะ พี่ๆกู้ภัยนะครับ จะได้นำ มอบให้นะครับ
เดี๋ยวมีรถ
พี่เจ็บเท้าเหรอ
เช้า
เจ็บขานะเจ็บขา
เก็บน้ำแกะเอาไปขวดเลยครับ
ขวดนะคะใส่ไปขวดนะคะ
คนนี้นะครับ
เดี๋ยวมีรถมาเก็บ
อันนี้ให้น้อง
นมให้เด็กนะครับ ครับรถตู้นี่จะเก็บ นมนะครับ นมแล้วก็ขนม ไว้แจกคนท้องคนป่วยคนชราเด็กนะครับ ส่วนน้ำนะครับ จะมีรถ
น้อง
ด้านหลังมารับนะครับ
เอาให้น้องไปเลย
นมให้เด็กเลยนะพี่นะแจกเด็กได้เลย แบ่งเด็กได้เลยนะครับ
อยากขึ้นมาบนเลยครับ ในเส้นขาวครับ
อำเภอสะพานน้อย อำเภอบางสะพานน้อยนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ
สาธุสาธุมีความสุขกายสุขใจนะ
สาธุครับสาธุครับ
จะขึ้นรถไหมลูกขึ้นรถไหม ไหวไหมไหวไหม
ปัจจัยเก็บไว้นะครับปัจจัยเก็บไว้เก็บไว้พี่เก็บไว้เก็บไว้ หลวงตาถ้าไม่รับนะครับ
วางเลยวางเลยไม่เบ่ง วางเก็บวางเลย
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุนมให้เด็กเลยนะครับนมให้เด็กเลยส่วนน้ำเดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับครับ สาธุสาธุเดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับนะครับ สาธุครับ
เอาเลยเอาเลย ยกครับยกยกยกเก็บไว้ก่อนครับ
สาธุครับสาธุครับเดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับนะครับ
แกะน้ำไปขวดเลยครับแกะน้ำไปขวดนึงน้ำมันครับ
สาธุสาธุครับ นะครับวันนี้ฝนตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดนะครับวันนี้หลายรอบนะครับพี่น้องเป็น10 กว่ารอบนะครับวันนี้ สาธุสาธุครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ